สวัสดีครับ มื้อนี้ช่างหำก็สิพามาจอบยิงนกเขาครับ มาเขาไม้ พกนกเขา อยู่ที่ไร่มันสำปะหลังที่เขาเพิ่งไถออกไปแล้วนะครับ นกเขามันก็จะมักมาลง หากิน ตามที่หม้องเขามักไถหม้องเขาไถแล้วใหม่ๆจั่งซี้ครับ นกเขามันจะมักมาลง อ่ะ มื้อนี้ก็มากับเจ้า ซี แซด สี่ห้าห้า Ultra Max บอกเก่าบอกเดิมครับผมพี่น้อง มีบอกเดียวครับผม อ่ามื้อนี้มีสาดมานำครับ มียากันยุงมาจุดพร้อม อ่ะ มา เตรียมเฮ็ดหม้อง นอนทับก่อนครับผม ทับนอนก่อน นะครับเนาะก็จะเฮ็ดหม้องนอนอยู่หม้องนี้ครับผม ระยะก็ประมาณห้าสิบ ถึงเจ็ดสิบเมตรครับ ระยะ ทำการ ประสาทมาปูอย่างดีเลยพี่น้อง สาดมาปูอย่างดี ต้องนอนเล็งเบิ่ง บ่เห็นพี่น้อง บ่เห็นบ่เห็น ย้ายฝั่งครับย้ายฝั่ง ย้ายมาข้างพี่บ่ ขออนุญาตเฮ็ดทับก่อนผม อ่ะขออนุญาตเฮ็ด โอเคครับสำหรับทับยิงของเราก็ได้เฮ็ดแล้วแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็จะนอน นอนหลีอยู่นี่แหละครับส่องไป ส่องไปไร่มันที่เขากำลัง ไถครับเป็นเติดเลย บรรยากาศ อ่ะมารอลุ้นไปนำกันครับว่าสิหมานบ่ ครับผม ตอนนี้ก็ได้นอนซุ่มอยู่ครับ ถ้าหมานก็จะมีนกเขาครับมาลง นกเขาใหญ่ นกเขาใหญ่บ่แม่นสัตว์คุ้มครองนะครับผม อย่าดราม่าครับผม อย่าดราม่า นกเขาใหญ่บ่แม่นสัตว์คุ้มครองครับ สามารถล่าได้ สิบ่หมานแหน่บ่พี่น้อง มาแล้วครับ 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 นกเขา นกเขา นกเขาใหญ่ครับ นกเขา ถืกอยู่ครับ หมานอยู่ หมานอยู่ หมานอยู่ครับ โอเคครับ สำหรับ อ่า ภาพเป้าที่เรายิงบ่สามารถถ่ายให้เบิ่งให้ได้นะครับ มันเป็นภาพที่น่ากลัวมากๆเลยครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮ็ดสโคปแคมติดกล้องแล้ว จะบันทึกภาพตอนยิงให้เบิ่งนำครับผม ตอนนี้กำลังทดลองเฮ็ดอยู่ครับ ภาพสโคปแคม โอเคครับ มันๆครับมื้อนี้ ครับผม หมานอยู่ครับ ได้แต่ขน ได้แต่ขนครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ ช่างหำ DIY ต่อไป ครับผมขอบคุณครับ